หลังจากที่เราเพิ่มสินค้าแล้วก็ตัวเลือกสินค้าได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการสร้าง คิว อาร์ Code นะครับ วิธีกลับไปที่หน้าแรกนะครับ ให้กดที่ปุ่มชื่อร้านเรานะครับ ตรงที่ชื่อร้านเรา วิธีการสร้าง คิว อาร์ Code สำหรับไปติดตามโต๊ะนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับ สามารถสแกนเพื่อดูเมนูของร้านได้นะครับ ก็ให้เราอันดับแรกนะครับ ให้เราเลือกลำดับโต๊ะที่จะสร้างนะครับ อย่างเช่นนี้ผมเลือกเป็นโต๊ะหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับแต่ง คิว อาร์ Code ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ มีทั้งการปรับปรับแต่งชื่อร้านนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีตัวหนังสือได้ เปลี่ยนสีพื้นหลังของ ชื่อร้านได้นะครับ ตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ เราจะเปลี่ยนไปเป็นสีส้มอย่างนี้ นะครับ หรือสีอื่นๆนะครับก็ได้ หรือการปรับแต่งพื้นหลังนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าต้องการสีขาวเหมือนเดิมก็กด เอฟ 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 นะครับ สีนี้เป็นสีดำก็ ศูนย์ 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 ครับ ตัวโต๊ะคำว่าโต๊ะด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันเช่นเดียวกันกับตัวปรับแต่งชื่อร้านเลยนะครับ เราสามารถที่จะปรับขนาด ตัวหนังสือได้นะครับ ชื่อร้านก็เหมือนกันครับ แก้ไข คิว อาร์ Code นะครับ เราสามารถปรับแต่งสี คิว อาร์ Code ได้เช่นกันครับ ถ้าการสีดำเหมือนเดิมก็ ศูนย์นะครับ ก็ให้ปรับเป็นเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์หกตัว แล้วก็พื้นหลังของ คิว อาร์ Code นะครับ ก็ปรับแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม่ชอบอยากเป็นสีขาวเหมือนเดิมก็ F หกตัวนะครับ โอเค แล้วก็มีการใส่สีพื้นหลัง คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าไม่ชอบเป็นสีขาวเหมือนเดิมก็ F หกตัวครับ โอเค ครับ หากเราตั้งค่าได้เป็นที่พอใจแล้วนะครับ ก็ให้กดบันทึกค่านี้ไว้ครับ เพื่อเวลาที่เรามาตั้งค่าอีกรอบหนึ่งเราก็จะได้เห็นค่าที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็เราสามารถที่จะดาวน์โหลด คิว อาร์ Code นี้นะครับ ไปใช้งานได้โดยการกดปุ่มบันทึกครับ ตรงนี้นะครับ ระบบจะดาวน์โหลดรูปภาพมาให้เรานะครับ เปิดดูได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ก็นำไปใส่โปรแกรม Word แล้วก็พิมพ์หรือว่าสั่งพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือหากลูกค้าต้องการที่จะนำเฉพาะ คิว อาร์ Code นะครับ ไปตกแต่งเพิ่มเติมเอง โดยที่ไม่ใช้โปรแกรมของเราเป็นตัวช่วยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาชื่อโต๊ะ หรือว่าชื่อร้านออก ให้เหลือแค่ คิว อาร์ Code อย่างเดียวนะครับ แล้วก็กดบันทึก เราก็จะได้แค่ คิว อาร์ Code เพียวๆออกมานะครับ ตรงนี้สามารถเอาไปแต่งเพิ่มเติมได้จากโปรแกรมอื่นๆได้นะฮะ เพื่อที่จะไปติดบนโต๊ะของลูกค้า ครับ สำหรับการสร้าง คิว อาร์ Code ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ